สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้มีแนวทางดีๆนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขดับนะคะ ก็จะมีของแอดหนุ่มนะคะ เจาะเลขดับ แล้วก็มีดับของนิทิศบนล่าง ดับล่างของอาจารย์ต่อกฤษณะ ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็มาตามกันต่อเลยนะคะ กับของแอดตั้มมาตามสัญญา แล้วก็ยังมีของ @หมีด้วยนะคะ แล้วก็หวยคนอ้อมน้อยเลขล่างนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนเลยนะคะ สำนักแรกดับบนทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา สลากออก ห้าเจ็ดเก้า ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเขาก็ให้เลขสามนะคะ ส่วนดับล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้เนาะหารับชมเพิ่มเติมได้เลย ขอบคุณของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนของนิทิศ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนของนิทิศก็ให้เลขศูนย์ ส่วนดับล่างแนวทางงวดที่แล้วให้เลขหนึ่งมาก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออกหนึ่งสี่ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างของนิทิศก็ให้เลขเก้านะคะ ก็ขอบคุณดับบนล่างของนิทิศด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่ แนวทางงวดนี้ให้เลขหกนะคะ ส่วนดับบนแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ รับชมเพิ่มเติมได้ทั้งช่องของเราเลย ขอบคุณแนวทางดับล่างทุกหลักของพิมมี่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างของแอดหมูอรไทย แนวทางงวดที่แล้วให้เลขศูนย์กับเลขสามมาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างของแอดหมูอรไทย ก็ให้เลขหนึ่งกับเลขแปดเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านต่อไหมนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดหมูอรไทยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างทุกหลักของอาจารย์ต่อกฤษณะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเจ็ดมาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของอาจารย์ต่อกฤษณะก็ให้เลขห้านะคะ ขอบคุณดับล่างของอาจารย์ต่อกฤษณะด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ชุดรับกินของแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะ ก็เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อนเลย ตัวเจาะรับกินเลขบนก็จะให้ เก้าสี่ แปดสี่ สามสี่ สามสอง หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง สองเก้า เก้าหนึ่ง สี่สอง แล้วก็หกสี่นะคะ ส่วนเลขล่างค่ะ ตัวเจาะก็จะให้ หกหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ สามเจ็ด สามสอง สี่หก เก้าหนึ่ง หนึ่งแปด สามสี่ แล้วก็เก้าศูนย์นะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นเจาะเลขดับล่างของแอดหนุ่มเชียงใหม่เหมือนกันนะคะ ก็เจาะดับบนค่ะ ก็จะมี สี่เจ็ด สามหนึ่ง สี่สาม สี่แปด สองเก้า หกเจ็ด เก้าสาม สี่หก สี่สอง แล้วก็สี่เก้านะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นตัวเจาะดับล่างของเขาก็จะให้ หกสี่ หกเก้า เจ็ดห้า ห้าเก้า แปดห้า ห้าหก เก้าแปด เจ็ดสอง สี่สาม แล้วก็ห้าสองนะคะ ใครชื่นชอบแนวทางเลขดับอยู่ก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดหนุ่มเชียงใหม่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูของเลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นของอาจารย์เต๋า แนวทางงวดนี้ข้อมูลเลขบนของเขาค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขเจ็ดนะคะ เจาะเลขสามตัวก็จะมี สองศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดศูนย์ ห้าสองเจ็ด แล้วก็หกเจ็ดสามนะคะ สองตัวก็คือ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสอง กันล็อกก็คือ สองศูนย์นะคะ ต่อมาข้อมูลเลขล่างค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขเก้า ตัวเจาะก็จะมี เก้าศูนย์ แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะ กันล็อกก็คือ เจ็ดศูนย์ นั่นเอง ใครชื่นชอบของอาจารย์เต๋าอยู่ก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเลขตารางของอาจารย์ธีระเดช แนวทางงวดนี้เลขตารางของเขาก็จะให้เลขสอง เลขหก เลขเก้า เลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขหนึ่ง เจาะเลขสามตัวก็จะให้สองห้าแปด สองห้าเก้า หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้า สองตัวนะคะก็จะมีห้าแปด ห้าเก้า หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ ของอาจารย์ธีระเดชก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของมาวิ่ง แนวทางงวดนี้ข้อมูลเลขบนของเขานะคะ เลขเด่นให้เลขห้า เจาะเลขสองตัวจะมีห้าศูนย์กับห้าสี่ เจาะเลขสามตัวก็จะมีเก้าห้าสี่ ส่วนข้อมูลเลขล่างค่ะ เลขเด่นให้เลขหนึ่ง ตัวเจาะก็จะมีสามหนึ่งกับหกหนึ่งเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากมาวิ่งด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ @หมี ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปสำหรับเลขล่างตรงๆนะคะ หนึ่งสี่ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของ @หมีค่ะ ให้เลขเก้า เจาะเลขสามตัวก็จะมีสามเก้าสี่ สี่เก้าหก หกเก้าสาม สามสี่หก สองตัวก็จะมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเก้า สามสี่ สามหก สี่หก แล้วก็เก้าห้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ของ @หมียังจะเข้าดีเดินดีต่อไหม เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก @หมีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของปฏิทินลุงโชคดี แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขห้า เลขรองคือเลขสาม เจาะเลขสองตัวก็จะมีสามสอง สามหก สามเก้า ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า ก็ใครชื่นชอบอยู่ก็ลองแคปเก็บไว้ได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากปฏิทินลุงโชคดีด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ สองตัวตรงๆ สองตัวบนตรงๆนะคะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หกสี่ แล้วก็หกเก้านะคะ ตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลยเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสองตัวบนตรงๆด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ @Yu อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปสำหรับเลขรองนะคะ คือเลขเก้า แต่ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาค่ะ ให้เลขแปด เลขรองคือเลขห้า เจาะเลขสองตัวจะมีหกสาม หกห้า หกแปด สามห้า สามแปด แล้วก็ห้าแปดนะคะ ตัวเน้นก็คือหกแปดกับสามแปด ส่วนห้าแปดอันนี้คือเน้นสุดๆไปเลย ส่วนข้อมูลเลขสามตัวค่ะ ของเขาก็จะให้หกสามห้า หกสามแปด สามห้าแปด แล้วก็หกห้าแปดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าไหมเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก @Yu ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ หวยคนอ้อมน้อยแนวทางเลขล่าง ก็อันนี้แอดนำมาฝากแล้วนะคะ ก็ตัวเน้นของเขาเนาะ ก็จะมีปากกาวงกลมสีแดงอยู่นั่นเอง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตัวไหนคู่ไหนก็ลองเม้นบอกแอดบ้าง เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ส่วนข้อมูลเลขบนแอดได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมเพิ่มเติมได้ที่ทางช่องของเรา ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหวยคนอ้อมน้อยด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดตั้ม ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็เข้าไปสำหรับเลขเก้าเจ็ดบนนะคะ ตัวกลับ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดตั้มมาตามสัญญาของเขานะคะ ก็จะให้หกหก หกเจ็ด หกเก้า แปดหก แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้า ตัวเน้นของเขาก็คือแปดหกกับแปดเก้านะคะ ก็สถิติของเขาค่อนข้างเดินดีเลย ไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดตั้มมาตามสัญญาด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ เอฟ ซี ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติม เราก็เม้นพูดคุยใต้คลิปกันได้ เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันกันให้ ส่วนเคสนี้อ่าส่วนวันนี้ค่ะ แอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ